ตัวเลขหนี้ครัวเรือนที่เปิดเผยจากธนาคารแห่งประเทศไทย หน่วยงานด้านเศรษฐกิจโดยตรงที่ออกมาแสดงความเป็นห่วงต่อสภาวะหนี้ภาคครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา จาก 50% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือ GDP เป็น 80% ของ GDP หรือประมาณ 8 ล้านล้านบาท จากมูลค่า GDP 10 ล้านล้านบาท และเป็นสินเชื่อเพื่อธุรกิจเพียงแค่ 2% ทำให้สัดส่วนหนี้ครัวเรือนไทยอยู่ในระดับสูงถึง 78% ในไตรมาสแรก นับว่าเป็นอัตราการเร่งตัวที่สูงขึ้นกว่าการเพิ่มขึ้นของรายได้ประชาชนเป็นอย่างมาก และอาจส่งผลต่อความสามารถในการชำระหนี้ของประชาชนในอนาคต ด้านสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังได้ตอบโต้ทันควัน ตัวเลขหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นมาจากการคำนวณทุกส่วน ซึ่งหากเป็นไปได้ อยากให้ธนาคารแห่งประเทศไทย แยกประเภทของสินเชื่อเพื่อใช้ในการคำนวณระดับหนี้ครัวเรือน ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งหากแยกสินเชื่อที่บุคคลกู้ไปเพื่อทำการค้า ทำธุรกิจ จะสะท้อนอย่างชัดเจนว่าระดับหนี้ครัวเรือนที่แท้จริงในปัจจุบันของไทย จะอยู่ในระดับที่ 64% เท่านั้น
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยใช้ แล้วก็เป็นวิธีการที่เก็บข้อมูลได้เร็ว คือเขาไปดูงบดุลของสถาบันการเงินทั้งหมด ไปดูงบดุลของสถาบันการเงินทั้งหมดที่ปล่อยสินเชื่อครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของ non bank คนที่ไม่ใช่ธุรกิจธนาคารพาณิชย์ ก็คือพวกปล่อย credit card ทั้งหลาย แม้บริษัทประกันชีวิตก็ยังรวมอยู่ในนี้เลย แม้กระทั่งตัว ปล่อยซื้อเล่นหุ้น margin loans เนี่ย ซึ่ง อันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่าควรนับรวมหรือเปล่า เพราะ margin loan เนี่ยตอนนี้รับรองไม่นับดูตัวนี้หดหายแน่นอนตลาดหุ้นตกขนาดนี้ ตัวนี้ก็นับรวมแต่ว่าแบงก์ชาติเนี่ย ก็นับรวมตัวนี้ทั้งหมด อันนี้คือเพราะว่าอะไรเข้าไปดูงบดุลไงครับ ว่าปล่อยสินเชื่อให้กับบุคคลธรรมดาเนี่ยเป็นอะไรบ้าง ตัวนี้มาตรฐานแบบนี้ก็เป็นมาตรฐานอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้แบงก์ชาติอยู่ที่ 77.5% แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ย เราก็ต้องมาพิจารณาต่อว่าไอ้ 77.5% ไตรมาสที่1เนี่ย ในรายละเอียดมันมาจากไหนบ้าง ซึ่งในนั้นเนี่ยอย่างที่คุณพิสิทธิ์เล่าให้ฟัง มันก็มีอาจจะมี definition บางอย่างที่อาจจะ ต้องตัดออกบ้าง เพื่อที่จะ วิเคราะห์ สถานะหนี้ครัวเรือนอย่างแท้จริง ตัวที่ควรตัดออก เช่น ตัวที่ผมยกตัวอย่างบุคคลธรรมดา อย่างที่คุณพิสิทธิ์บอกว่ามี ในตัวธุรกิจที่บุคคลธรรมดาที่ไปประกอบธุรกิจเขาไม่ได้ตั้งบริษัทเขาไปขอกู้มาแล้วไปขายก๋วยเตี๋ยว อันนี้รวมอยู่ในนี้ด้วย ซึ่งถ้าหักตัวนั้นออกเนี่ยคุณพิสิทธิ์บอกว่าตัวเลข 77.5 เนี่ยมันจะเหลือ 60 เท่าไหร่นะ 64%
ปัจจัยหลักที่ทำให้หนี้ครัวเรือนสูงขึ้น เป็นผลมาจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐบาล โดยเฉพาะมาตรการรถยนต์คันแรก และการกู้เงินเพื่อซ่อมแซมและสร้างบ้านเรือน แต่หลังจากนี้เชื่อว่าทิศทางของระดับหนี้ครัวเรือนจะมีแนวโน้มที่ชะลอตัวลง เนื่องจากแรงส่งจากมาตรการของรัฐหมดลง นอกจากนี้ปัญหาหนี้ครัวเรือนได้ทำให้การอุปโภคบริโภคชะลอตัวลง และผลจากเศรษฐกิจที่ชะลอลง ทำให้หลายหน่วยงานได้ทำการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจหรือ GDP ในปีนี้ลง โดยล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ได้ระบุว่าเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่ 2 ของปี 2556 ขยายตัวได้เพียง 2.8% ชะลอตัวลงจากไตรมาสแรกที่ขยายตัวได้ 5.4% การใช้จ่ายเพื่อบริโภคในครัวเรือนชะลอตัวลงเหลือ 2.4% จากแรงส่งของมาตรการรัฐที่หมดลง ทำให้ปีนี้เศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้เพียง 3.8% ถึง 4.3% จากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัวได้ 4.2 ถึง 5.2%
บริโภคของเรานั้นจะยังเป็นปัจจัยสำคัญคือเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่2หรือครึ่งปีแรกเนี่ยยังเป็นเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยค่อนข้างมากนะครับมาจากในเรื่องของการบริโภคซึ่งอย่างที่เราทราบกันก็คือว่า เรื่องรายจ่ายทางด้าน รถยนต์คันแรกนั้นทำให้อัตราการบริโภคของเราสูงขึ้น แต่ว่าอัตราการบริโภคอย่างที่ผมเรียนก็คือว่าก็เริ่มปรับตัวสู่ภาวะปกติสู่อัตราปกติคือไม่นับ ในเรื่องของ ปริมาณรถยนต์ที่ขายเพิ่มขึ้นที่มียอดสั่งจองเพิ่มขึ้น 1.2 ล้านคันตรงนั้นอัตราการเพิ่มของการซื้อรถยนต์ก็เป็นไปอัตรา ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราปรับลงนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีหน่วยงานทั้งภาครัฐบาลและเอกชน ได้ตบเท้าลดเป้า GDP ลง อย่างธนาคารแห่งประเทศไทยได้ประเมินว่า GDP ในปีนี้จะขยายตัวได้เพียง 4.2% จากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัวได้ 5.1% สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ปรับเป้า GDP ในปีนี้เหลือ 4-5% จากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัวได้ 4.8 ถึง 5.8% ด้านหน่วยงานเอกชนอย่างศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้ปรับลด GDP ลงเช่นเดียวกัน โดยมองว่าปีนี้เศรษฐกิจจะเติบโต 3.8 ถึง 4.3% จากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัว 4.3 ถึง 5.3% ขณะที่ศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์คาดว่าเศรษฐกิจในปีนี้จะขยายตัวได้เพียง 4% จากเดิมคาดว่าจะขยายตัว 5%